ฮุกภาษาไทย ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีห้องเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเกินสามนาที เพราะทุกคนที่เคยเข้าไปต่างได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อของตัวเอง บางคนได้ในสิ่งที่ขอพรอ แต่บางคอนอไม่เคยกลับออกมาเลย แล้วคุณละ่ะ กล้าจะเปิด ห้องแห่งคำภาวนาไหม ห้องแห่งคำภาวนา เสียงฝนโปรยเบาๆบนหลังคาไม้เก่า กลิ่นอับชื้นของฝุ่นและเทียนเก่าลอยในอากาศ มินตราเดินช้าๆผ่านโถงวัดร้างที่เงียบงัน แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันสะท้อนบนผนังที่มีคราบน้ำตาเทียน ประตูไม้บานหนึ่งตั้งอยู่สุดทางเดิน ป้ายเหล็กขึ้นสนิมเขียนว่าห้องแห่งคำภาวนา เธอยกมือแตะลูกบิด ความเย็นจากโลหะทำให้ปลายนิ้วชา ภายในห้องมืดสนิท เพียงแสงเทียนเล็กๆดวงเดียวกลางโต๊ะหิน รอบห้องมีรูปคนหลายสิบรูป ทุกใบหน้าดูเศร้าและบางคนเหมือนกำลังมองตรงมาที่เธอ มินตรานั่งลงอย่างระมัดระวัง เสียงลมหายใจของเธอดังชัดเจนในความเงียบ เธอหลับตาและเริ่มภาวนาเบาๆ เสียงหัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากกอก ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เจ้ามาเพื่อขอหรือเพื่อชดใช้ มินตราลืมตาขึ้นอย่างตกใจ รอบตัวไม่มีใคร แต่ภาพในกรอบทั้งหมดกลับเปลี่ยน ใบหน้าที่เศร้ากลายเป็นยิ้มเย็นเยียบ ตาของทุกภาพมองมาที่เธอพร้อมกัน กลิ่นเทียนเริ่มแรงขึ้น เหมือนกลิ่นไหม้ของผิวหนัง เธอพยายามลุกขึ้นแต่ขาไม่ขยับ บางสิ่งเย็นเฉียบเกาะข้อเท้าเธอไว้แน่น เสียงกระซิบดังขึ้นอีก คราวนี้มีหลายเสียง พูดซ้ำๆว่า ขอพรของเจ้าอยู่ที่นี่ เสียงนั้นสั่นสะท้อนในหัวจนเธอแทบจะร้องออกมา เธอหันไปมองโต๊ะหิน มีหนังสือเล่มหนึ่งเปิดอยู่ หน้ากระดาษขาวปรากฏชื่อของเธอ ตัวอักษรสีแดงสดราวกับเลือดใหม่ๆ แสงเทียนกระพริบแรง และเสียงสวดมนต์โบราณเริ่มดังรอบห้อง ราวกับมาจากกำแพงเอง มินตราปิดหูแต่เสียงยังคงชัด เธอเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง ช้าๆเข้ามาใกล้ เงานั้นสูงและบิดเบี้ยวเหมือนคนที่ถูกยืดตัว เมื่อแสงเทียนส่องถึงใบหน้าเงานั้นเผยออกมา มันคือใบหน้าของเธอเอง แต่รอยยิ้มบิดเบี้ยวจนดูไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ มันเอื้อมมือออกมาแตะที่หน้าเธอ เสียงในหัวพูดซ้ำอีกครั้ง คำภาวนาใดที่เจ้าขออ ต้องแลกด้วยสิ่งหนึ่งเสมอ มินตราหายใจที หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แสงเทียนดับลงทันที และห้องทั้งห้องจมอยู่ในความมืดสนิท เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นกลางความมืด ถึงเวลาชดใช้แล้ว เสียงกรีดร้องของเธอสะท้อนก้องในห้องแห่งคำภาวนา ประตูไม้ปิดสนิทอีกครั้ง และแสงเทียนเล็กๆดวงใหม่ค่อยๆลุกขึ้นตรงโต๊ะหิน ในเปลวเทียนนั้น มีเงาของหญิงสาวอีกคน นั่งภาวนาด้วยแววตาว่างเปล่าเสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาเก่า หยดน้ำไหลลงมาตามรอยแตกของผนัง กลิ่นชื้นของไม้และเทียนผสมกับกลิ่นเหล็กเก่าในอากาศ มินตรายังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ร่างกายของเธอสั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความกลัวหรือเพราะความเย็นจากพื้นหิน เธอมองไปรอบห้อง เงาไฟจากเทียนดวงใหม่ไหววูบไปมา ทำให้ใบหน้าของภาพบนผนังดูเหมือนเคลื่อนไหว บางภาพเหมือนจะยิ้ม บางภาพเหมือนจะร้องไห้ และบางภาพเหมือนกำลังพยายามจะพูดอะไรบางอย่างออกมา มินตรายกมือแตะหน้ากระดาษในหนังสือ ตัวอักษรสีแดงยังเปื้อนนิ้วของเธอ เธอได้กลิ่นคาวเลือด แต่พอเธอมองอีกครั้ง ตัวหนังสือกลับค่อยๆเปลี่ยนเป็นคำภาวนา โปรดรับฉันไว้ในคำภาวนา เสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและใกล้กว่าเดิม เหมือนมีใครหลายคนอยู่รอบตัวเธอ แต่เมื่อเธอหันไปกลับไม่เห็นใคร เพียงเงาที่ซ้อนทับกันอยู่บนผนัง ราวกับคนจำนวนมากกำลังคุกเข่าภาวนาอยู่ตรงนั้น มินตรากลืนน้ำลาย เธอพยายามพูดเสียงเบา ใครอยู่ที่นี่ ใครกัน แต่เสียงของเธอสั่นจนแทบไม่ได้ยินเอง เทียนดวงนั้นสั่นไหวแรง และเปลวไฟกลายเป็นสีเขียวอ่อน ทันใดนั้นประตูไม้หลังห้องเปิดออกเองช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดเหมือนเสียงครางของคนเจ็บ ภายในเป็นความมืดสนิท แต่เธอได้ยินเสียงเหมือนการเดินเท้าเปล่าช้าๆ เสียงนั้นชัดเจน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มินตราถอยหลัง หลังของเธอชนเข้ากับโต๊ะหิน แสงเทียนดับวูบไปทันที เธอหายใจไม่ออก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากอก ในความมืดนั้น เธอรู้สึกถึงมือเย็นเยียบที่แตะไหล่ของเธอ เธอสะดุ้ง พยายามหันกลับไปแต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูอีกครั้ง เจ้าขออะไรไว้ น้ำเสียงนั้นเหมือนเป็นเสียงของเธอเอง แต่หนาวเย็นจนเลือดแทบหยุดไหล ฉัน ฉันไม่ได้ขออะไร เธอตอบเสียงสั่น แต่เสียงหัวเราะเบาๆ ดังตอบกลับ ทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้ ล้วนขอพรทั้งนั้น แสงเทียนลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันส่องให้เห็นเงารอบห้องเป็นรูปร่างของผู้คน พวกเขานั่งเรียงรายอยู่รอบเธอ ใบหน้าทุกคนเหมือนถูกเผาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเต็มไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนเป็น หนึ่งในนั้นพูดขึ้นเบาๆ เมื่อเจ้าขออ เจ้าต้องให้สิ่งหนึ่งตอบแทน มินตราสั่นหัวแรง ฉันไม่ได้ขอฉันแค่เข้ามาดู แต่หัวใจของเจ้าคิดขอ เสียงตอบกลับดังพร้อมกันจากทุกเงา มินตราหยุดนิ่ง เธอนึกถึงเหตุผลที่เทอมาที่วัดร้างแห่งนี้ หลายเดือนก่อนเธอเสียพ่อไปกระทันหัน และเธอภาวนาให้ได้เจอเขาอีกครั้ง เธอแค่คิดเธอแค่หวัง แต่ตอนนี้คำภาวนานั้นกำลังกลับมาหาเธอ เงาหนึ่งเดินออกมาจากมุมมืด มันเป็นร่างของชายสูงวัย สวมชุดผ้าขาวเก่า ใบหน้าซีดและดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า มินตราน้ำตาไหล พ่อ เสียงของเธอสั่นสะท้าน ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆ ลูก คำภาวนาของเจ้า ได้ยินแล้ว น้ำเสียงอบอุ่นแต่แฝงด้วยความโศก แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนเป็น มินตราขยับเข้าไปหา หนูอยากอยู่กับพ่อหนูไม่อยากกลับ ชายคนนั้นยิ้มจางๆ ไม่มีใครได้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุข ลูกเอ๋ย ทันใดนั้นเงาอื่นๆเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เสียงสวดดังขึ้นหนักแน่นขึ้น เปลวไฟสีเขียวลุกโชนรอบห้อง ผนังเริ่มสั่นและพื้นหินแตกเป็นรอยยาว ใต้รอยแยกนั้นมีแสงสีแดงไหลออกมา เหมือนลาวาหรือเลือด มินตรากรีดร้อง เธอวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูกลับปิดแน่นเหมือนถูกตรึงด้วยบางสิ่ง มือของพ่อเธอยื่นมาขวางไว้ อย่าเปิด เมื่อเจ้าก้าวออกไปสิ่งที่อยู่ข้างในจะตามเจ้าไปตลอดชีวิต แต่ถ้าหนูไม่ออกหนูจะเป็นเหมือนพวกเขาใช่ไหม ชายคนนั้นเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เจ้าต้องเลือกเองระหว่างอยู่กับสิ่งที่รัก หรือกลับไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างโดดเดี่ยว เสียงกระซิบรอบห้องเริ่มดังขึ้นอีก ราวกับคนหลายร้อยกำลังพูดพร้อมกัน คำพูดซ้ำๆ อยู่ อยู่กับเรา แสงเทียนสั่นแรงจนแทบดับ มินตราหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพูดเสียงเบา พ่อ ถ้าหนูไปพ่อจะยังอยู่ในคำภาวนาของหนูไหม ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้ง ตราบใดที่เจ้าภาวนาฉันจะไม่หายไปไหน เธอยกมือไหว้ ก่อนจะถอยหลัง มือของเงาหอลายมือพยายามดึงเธอไว้ แต่เธอรวบรวมแรงสุดท้ายผลักประตูออก เสียงแตกดังลั่น แสงขาวจ้าทะลักออกจากห้อง มินตราล้มลงกับพื้นนอกห้อง หอบหายใจแรง เธอมองกลับไป ประตูไม้บานนั้นปิดลงช้าๆ เสียงสวดยังคงได้ยินอยู่เบาๆจากด้านใน เธอพยายามลุกขึ้น แต่รู้สึกว่ามือของเธอเปื้อนเลือด เมื่อเธอมองดูก็เห็นรอยอักษรสีแดงปรากฏบนฝ่ามือ เป็นคำเดียวกับในหนังสือ โปรดรับฉันไว้ในคำภาวนา เธอสะดุ้งและพยายามล้างออก แต่ยิ่งล้างอักษรก็ยิ่งชัดขึ้น ราวกับถูกสลักไว้ใต้ผิวหนัง เสียงฝนหยุดตก อากาศรอบตัวเธอกลับนิ่งผิดปกติ และที่ปลายทางเดิน มีเงาดำของชายในชุดขาวยืนอยู่ มองเธออยู่เงียบๆ แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เมื่อเธอกลับพริบตาอีกครั้ง เงานั้นก็หายไป แต่ประตูห้องแห่งคำภาวนายังคงเปิดแง้มเล็กน้อย เหมือนกำลังรอใครอีกคนให้เข้ามาแทนที่เธอ และบนโต๊ะหินในห้องนั้น หนังสือเล่มเดิมเปิดอยู่ ตัวหนังสือสีแดงเริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง ชื่อใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้า ชื่อของผู้ที่ยืนอยู่หน้าประตูกำลังจะกลายเป็นคำภาวนาต่อไปของห้องแห่งนี้ เสียงลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นเทียนเก่าลอยออกมาจากภายในวัด มินตรายืนอยู่หน้าประตูไม้ที่ปิดสนิท เธอมองมันด้วยสายตาที่สั่นไหวระหว่างความกลัวกับความเศร้า ฝนเริ่มตกอีกครั้ง หยดน้ำเย็นไหลผ่านข้างแก้มของเธอเหมือนน้ำตาที่ไม่อาจกลั้น เธอเดินออกจากวัดอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวเหมือนมีเงาความทรงจำตามติด เสียงสวดเบาๆยังดังอยู่ในใจ ประโยคเดียวที่เธอได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีก คำภาวนาใดที่เจ้าขออ ต้องแลกด้วยสิ่งหนึ่งเสมอ เมื่อเธอออกมาถึงลานวัด แสงอาทิตย์อ่อนๆเริ่มทะลุผ่านเมฆ แต่มันไม่ได้ให้ความอบอุ่นอย่างที่เคย เพราะในเงาของเธอบนพื้น มีเงาอีกเงาหนึ่งยืนซ้อนอยู่ข้างหลัง ยิ้มบางๆด้วยใบหน้าที่คล้ายเธอเอง มินตราหันกลับไปมอง ประตูห้องแห่งคำภาวนาเงียบสงบ แต่เธอรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นยังไม่จบ เธอก้มลงมองฝ่ามือของตัวเอง รอยอักษรสีแดงค่อยๆจางลง เหลือเพียงรอยแผลเป็นเล็กๆ ที่หัวใจรับรู้ได้เท่านั้น เธอยกมือไหว้ฟ้าน้ำเสียงแผ่วเบาเปล่งคำภาวนาใหม่ไม่ใช่เพื่อขอสิ่งใดอีกต่อไป แต่เพื่อขอให้วิญญาณทั้งหลายที่ติดอยู่ในห้องนั้นได้พบกับแสงสว่างของการหลุดพ้นสายลมเย็นพัดผ่านร่างเธอเหมือนใครบางคนกำลังยิ้ม และอวยพรให้เดินต่อมินตรายิ้มตอบทั้งน้ำตาก่อนจะหันหลังให้กับวัดร้าง และเดินจากไปบนโต๊ะหินในห้องแห่งคำภาวนา เทียนดวงเล็กยังคงส่องแสง แต่ในหนังสือเล่มเก่า หน้าที่เคยมีชื่อของเธอกลับว่างเปล่า